สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าพนักงานใหม่ นะครับ เป็นเรื่องราวที่คุณก้องส่งเรื่องนี้มา ย้อนไปเมื่อ 14 ปีก่อนนะครับ คุณก้องเองเขาบอกกับผมเลยว่าเขาเป็น LGBTQ นะครับ เป็น ตัวร่างกายเป็นผู้ชายแต่ใจเป็นหญิงนั่นแหละฮะ เขาเรียนทางด้านการตลาดมาแล้วก็จบมาเป็นนิสิตนักศึกษาที่เรียนจบมาได้ประมาณสัก2 ปีนี่แหละ หลังจากนั้นมาก็พยายามหางานทำนะเพราะเขาเองนี่ครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับเขาก็เดินทางเข้าเมืองหลวงเข้ามาแล้วก็เข้ามาหางานทำนะครับ ปรากฏว่าคุณก้องเองเนี่ยได้ไปสมัครงานอยู่ที่ที่หนึ่งแล้วกัน แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี้ประมาณสัก6 เดือน เขามีความรู้สึกว่า บุคลิกที่เขาเป็นเนี่ย เขาไม่ได้เป็นสาวประเภท2จ๋าเลยนะ เขายังแต่งตัวเหมือนผู้ชายทั่วไปเลยนะครับใส่เสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรต่างๆนานาแล้วก็เวลาที่พูดกับ ใครหลายๆคนเนี่ยก็จะพูดครับครับครับตลอด แล้วในบริษัทเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้มงวดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย น่าจะไม่เหมาะกับบริษัทนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เจอกับผู้ชายหนุ่มๆเยอะๆบางทีก็ไม่กล้าออกอาการนะครับเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เรียนจบแล้วก็เข้ามาที่กทม.ทำให้เขาเนี่ย นะครับทำงานอยู่บริษัทนี้ประมาณสัก6 เดือน เขาก็พยายามหางานใหม่ คิดในใจว่า ถ้าได้งานใหม่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตึงเครียดขนาดนี้มันน่าจะดีนะ ในสมัย14 ปีก่อนนะครับก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาจัดหางานนะครับก็เข้าไปตามเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็ วุฒิการศึกษาเนี่ยที่เขาเรียนจบมาเนี่ยให้มันตรงกับวุฒิสายอาชีพที่เขาเรียนมา ปรากฏว่าเขาเปิดไปเจอ เป็นบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับบริษัทโฆษณา รับพนักงานนะครับ2ตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งที่คุณก้องเนี่ยครับ เขาเรียนมา ตัวคุณก้องเองก็ไม่ลังเลณตอนนั้นนะครับก็รีบโทรไปที่บริษัทนี้นะครับ บริษัทนี้ก็แนะนำบอกว่าอยากให้ตัวคุณก้องเองเนี่ยมาสอบสัมภาษณ์ด้วยตัวเองมาสมัครงานด้วยตัวเองเพราะว่าเขาเอง ต้องการจะ เจ้าของบริษัทนะจะสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง คุณก้องก็สละเวลาวันหนึ่ง นะไปสอบสัมภาษณ์นะครับ ปรากฏว่าไปสมัครงานเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาชื่อว่าคุณชะเอม คุณชะเอมก็แนะนำตัวว่าเขาเองเนี่ยปกติแล้วก็จะสอบสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเพราะเขาเป็นเจ้าของบริษัทเลย นะปกติก็จะมีฝ่ายบุคคลมีแผนกต่างๆมาสอบสัมภาษณ์แต่มันแปลกตรงที่ว่าคุณชะเอมเนี่ยมาสัมภาษณ์เอง นะครับ ตัวของคุณก้องเองก็เจอคุณชะเอมคุณชะเอมก็พูดจาเป็นกันเองมากนะครับมีประสบการณ์ไหมอะไรไหมนะครับ ปรากฏว่าคุณก้องเองก็บอกว่าเขาทำงานมาได้แค่6 เดือน ประสบการณ์ก็น้อยนิด ถ้าคุณพี่จะรับก็รับนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่รับก็ไม่เป็นไร แล้วในระหว่างของการพูดเนี่ย มันก็หลุด นะไอ้คำว่าครับเนี่ยบางทีมันก็เป็นคะมั่งอะไรบ้างจนคุณชะเอมบอกว่า คุณก้องเป็น LGBTQ เหรอ ก้องก็บอกว่า ใช่ครับ ถ้าใช่ก็ปล่อยออกมาเลย สำหรับพี่เองเนี่ยนะครับมีลูกน้องที่เป็น กระเทยเป็นสาวประเภท2แบบนี้เยอะเลยเพราะฉะนั้นอ่ะบริษัทเนี้ย เขาไม่ได้เข้มงวดเรื่องนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าบริษัทที่ก้องเคยไปทำงานมาเนี่ยเขาเข้มงวดหรือเปล่า นะครับ14 ปีก่อนนะมันไม่เปิดเผยแบบตอนนี้นะครับ ก้องเองก็ดีใจแล้วก็บอกว่าพี่คะ หนูว่าเป็นนะครับ พี่เจเอ็มก็บอกว่า เป็นก็บอกว่าเป็นก็แค่นั้นเองบริษัทเนี้ยไม่ได้เกี่ยงเรื่องเพศหรอกจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ขอมีความขยันนะมีความตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนดีแค่นี้ก็จบแล้ว นะครับ สักพักหนึ่งก็เป็นการสอบสัมภาษณ์โน่นนี่นั่นต่างๆนานาปรากฏว่าคุณก้องกับคุณชะเอมเนี่ยมันเหมือนคุยกันถูกคอ ชะเอมเองก็เลยรับคุณก้องเข้าเป็นพนักงานใหม่ คุณก้องก็ดีใจบอก เจอสถานที่สักทีนะครับ ที่มันเปิดกว้างต้อนรับต่างๆนานาแบบนี้นะครับเพราะว่าย้อนไปเมื่อ14 ปีก่อนเนี่ย มันยังไม่ได้เปิดแบบนี้นะ บางทีคนที่แต่งตัวเป็นผู้ชายผู้ชายนะครับแต่จิตใจเป็นหญิงก็มีเยอะแยะ ก็ คือมันไม่สามารถปล่อยออกมาได้เต็มตัว แต่การมาอยู่บริษัทเนี้ยมันเหมือนปลดปล่อยอะ ตัวคุณก้องเองไม่ลังเล กับการที่ไปลาออกแล้วก็มาสมัครงานที่บริษัทของคุณชะเอม คุณชะเอมเองก็แนะนำต่างๆนานาว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับมันเป็นงานโฆษณา เวลาที่มีโฆษณามาจ้างให้เราทำสปอร์ตหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเป็นคนคิดคอนเซปต์ ในการนำเสนอต่างๆนานาเพื่อไปสู้ กับบริษัทอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก้องต้องตั้งใจทำงานเป็นพิเศษ เพื่อจะสร้างผลงานแล้วเงินเดือน นะครับที่คุณชะเอมเสนอเนี่ย มันมากกว่าที่เก่าถึง 5,000 นะครับซึ่งทำให้คุณก้องรู้สึกบอกโอ้โห เงินเดือนก็มากกว่า นะครับแล้วการคุยกันอะไรมันดูสนิทนะครับมันไม่มีฟอร์มไม่มีอีโก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็คุยกันเป็นกันเองทั้งหมดเลย นะครับสักพักหนึ่งคุณเจเอมก็แนะนำให้รู้จักกับทีม นะในนั้นก็มีคุณเก๋แล้วก็มีคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตเองก็เป็น LGBTQ เหมือนกันนะครับ ทำให้ทั้ง3คนเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกัน นะบริษัทเนี้ยนะครับเขาบอกว่ามี9คน ที่ทำงานนะครับแล้วก็มีพนักงานในฝ่ายอื่นๆอีกแต่ฝ่ายเนี้ยในการคิดอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีอยู่9คน3ทีม ก้องเองก็ได้ไปอยู่กับคุณเก๋แล้วก็โอ๊ตนะครับซึ่งก็เป็นสาวประเภท2เหมือนกันนะ หลังจากสมัครงานเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยครับ ตัวคุณเจเอมก็บอกว่าออฟฟิศที่พี่นั่งอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ออฟฟิศที่ทำงานนะ เดี๋ยวทั้ง ก้องอ่ะ จะต้องเข้าไปด้านหลัง เดินเข้าไปในซอยหน่อยหนึ่งเข้าไปด้านหลังออฟฟิศที่ทำงานอยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นออฟฟิศรับแขก นะเวลามีมา present งานอะไรต่างๆต้องมาตรงนี้แต่เวลาที่คิดงานเนี่ยอยู่ออฟฟิศทางด้านหลัง นะครับ หลังจากนั้นโอ๊ตกับเก๋ก็พาคุณก้องเนี่ยครับ ไปที่ทางด้านหลัง ก็เดินลัดเลาะเข้าไปก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยมีความรู้สึกว่าเอ้ย ไอสิ่งที่เราเห็นตอนแรกอ่ะมันเป็นออฟฟิศที่ดูสวยงามมาก แต่ทำไมพาเราเข้าซอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสักพักหนึ่งเก๋ก็พูดว่า แปลกใจใช่ไหมก้องที่เราพาเธอมาเข้ามาลึกขนาดนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอก อันนี้มันคือสถานที่ทำงานของเรา เก๋เองอยู่นี่มานานพอสมควรแล้ว นะฮะเข้าไป ก็เดินเข้าไปนะครับก็ปรากฏว่าเป็นบ้าน ชั้นเดียว นะครับหน้ากว้างประมาณสัก 4-5 เมตรเนี่ย ก็กว้างพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าความยาวของบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะมันลึกมากครับ ลึกสุดลูกหูลูกตาเลย ตัวกล้องเองก็เข้าไปก็เจอโต๊ะนั่งนะครับก็มีคอมมีอะไรก็นั่งคิดงานกันคุยกันไปแต่ละ3คน3คนนี่ก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม แต่ละตัวแต่ละตัวเขาจะมีโปรเจกต์ในการทำโฆษณาของเขา ส่วนตัวของทีมของก้องเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ก้องเองก็นะตัวเก๋เองก็พาก้องเดินสำรวจนะครับเนี่ยห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้นะห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเดินสำรวจ ก้องเองสังเกตว่า ไอ้ออฟฟิศอันเนี้ยทำไมมันแปลกๆวะ นะ ไอ้หน้ากว้างเนี่ยมันก็ปกติเหมือนออฟฟิศทั่วไปกับการที่เป็นบ้านชั้นเดียวอะ แต่ทีเนี้ยมันทำไมมันลึกจังเข้าไปลึกมากห้องน้ำเนี่ยอยู่ไกลไกล นะครับแล้วบริเวณก่อนที่จะถึงห้องน้ำเนี่ย มันซอยเป็นห้อง เป็นห้องเป็นประตูทีแรกคิดว่าเป็นประตูห้องน้ำแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นประตูห้อง ก็นึกในใจว่าไอ้ประตูห้องนี่มัน ทำไมบ้านหลังหนึ่งมันมีหลายห้องจังวะ หรือว่าเขาจะเก็บงานเก็บโน่นเก็บนี่เป็นห้องเก็บของก็ได้ ไม่คิดอะไรมากครับพอมารู้จากห้องน้ำก็เรียบร้อยก็มานั่ง คิดงานกันอะไรกันโอ้ก็แนะนำตัวคุยกันไปอะไรกันไป คุยไปสักพักเนี่ย3คนก็เริ่มสนิทกัน ตามภาษาของคนที่เป็น LGBTQ ด้วยกันน่ะ มันเหมือนจูนกันติดอ่ะผีเห็นผีนะคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยสนุกสนานกันเลย แล้วโปรเจกต์ที่ทำเนี่ยมันเป็นกาแฟ แบรนด์หนึ่งนะครับที่เขา เป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ต้องการจะออกมาในรูปลักษณ์ของการ present ว่ารสชาติของกาแฟเนี่ยมันเป็นอย่างไรกินแล้วเป็นอย่างไรอะไรก็พยายามคิดหัวข้อเนี้ย เพื่อจะตีโจทย์ให้แตก ก็คิดกันไปคิดกันมาคุยกันไปถูกคอนะครับ ตัวของเก๋เองก็บอกกับก้องว่าก้อง เธอเนี่ยอยู่กลางคืนได้ไหม เพราะว่าบางทีโปรเจกต์มันเข้าเนี่ย นะครับมันต้องคิดงานแล้วมันต้องเสร็จทันเวลา เพื่อที่จะไปสู้กับคู่แข่ง การไปนำเสนอแล้วก็ไป present ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีเราแค่เจ้าเดียวนะที่จะได้งานเนี้ยมันมีอีกหลายเจ้าที่เสนอกันเพราะฉะนั้นทีมเราเนี่ย ต้องแข็งแกร่งแล้วก็เหนียวแน่น บางทีมันอาจจะมีการทำกลางคืนได้บ้าง ก้องเองก็บอกว่าไม่มีปัญหา เพราะเราเนี่ยอยู่คนเดียวนะเช่าห้องก็อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นน่ะกลับดึกก็ได้ไม่เป็นไร ตัวของเก๋กับโอ๊ตบอกโอ้โอเคเลยดีมากเลย นะหลังจากนั้นมาก็ทำโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมา หลังจากเลิกงานวันนั้นก็มีความสุข3คนก็เดินกลับด้วยกัน นะต่างคนก็แยกย้ายกันไปนะครับ เข้าวันที่2กับการทำงานนะครับ ก้องเองก็มาที่ทำงาน ก็เดินเข้าซอยลึกพอสมควรนะครับก็มาถึงที่ทำงานนะครับก็คิดทำโปรเจกต์กันอย่างนี้นะฮะก็นั่งคุยกันไปนะครับรับประทานอาหารด้วยกันอะไรด้วยกันนะครับก็ไม่ได้มีอะไร พอตกตอนค่ำ นะทีมอื่นอีก2กลุ่มเนี่ยเขากลับบ้านกันแล้ว ก็เหลือ3คนที่นั่งอยู่ในบริษัทแห่งนี้ในออฟฟิศแห่งนี้ นั่งกันไปสักพักหนึ่งเก๋กับโอ๊ตก็บอกว่าเดี๋ยว ก้อง เดี๋ยวยังไงพี่จะออกไปซื้ออะไรที่ร้านสะดวกซื้อหน่อยนะ ก้องต้องการอะไรไหมเพราะคืนนี้น่าจะอยู่กันดึกกันแหละ ก้องบอกว่าขอกาแฟแล้วกันพี่เพราะว่าเดี๋ยวผมทานกาแฟนะมันอยู่ได้ดึก นะครับ เก๋ก็เลยบอกว่าอยู่ได้ใช่ไหมออฟฟิศคนเดียว อ๋ออยู่ได้พี่สบาย ก้องกลัวผีหรือเปล่า ก้องบอกว่าอ๋อไม่กลัวครับ อยู่มาตั้งนานแล้วผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดผมไม่กลัวผีไม่เคยเจอผีไม่มีหรอก ดีดีดีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ออกไปก่อนนะครับสักพักก็เดินกันออกมา เดินออกมาแล้วก็เสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกไป โอ๊ตก็เป็นคนขับเก๋ก็ซ้อนท้ายออกไป ในขณะนั้นก้องก็อยู่ออฟฟิศคนเดียว นะครับก็นั่งทำคิดงานคิดอะไรไปนะครับเอาอันนั้นมาใส่อันนี้คิดคำว่ามันจะออกมาเป็นคอนเซปต์อะไรดีว่ากำลังคิดนะครับไอเดียมันก็เริ่มพุ่งพล่าน ก็นั่งทำงานไปณตอนนั้น สักพักหนึ่งฮะ ได้ยินเหมือนเสียง ทางด้านหลังบ้าน มันดัง นะครับมันเป็นเสียงเหมือน ใครสักคนเนี่ยเดินอยู่ นะเวลาที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันเงียบๆเนี่ย มันรู้สึกได้เลยว่ามันมีเสียงอะไรบางอย่างที่มันดัง มากกว่า เมาส์ที่เราขยับ กิ๊ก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 มันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเดินอยู่ ตัวกล้องก็หันไปมอง ปรากฏว่ามันเป็นเงาแวบๆขาวๆเนี่ยเดินผ่านไป นะตัวเขาเองก็เอ้ยใครวะ นะไม่แน่ใจก็หันกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ในระหว่างนั้นน่ะ เสียงเดินเนี่ยมันมาอีกแล้ว แต่เสียงเดินที่มันมาเนี่ยมันเหมือนว่า เสียงมันเบามาก นะครับแล้วไม่ใช่แค่เสียงเดินเดียวมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เดิน พร้อมๆกัน กึบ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 มันเหมือนเท้าเหยียบกับปูนน่ะมันจะเสียงอย่างนั้นน่ะค่อยๆเดินกึบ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  สักพักหนึ่งก็เงียบลง หลังจากที่กล้องเนี่ย นะ เอาเมาส์หยุด พอมันหยุดปุ๊บ มันไม่คีย์ไม่คลิกใช่ไหมฮะ มันได้ยินเสียงนี้ก็หยุดเหมือนกัน กล้องก็ตัดสินใจมองกลับไป เอ๊ะมันก็ไม่มีใครนี่ว่า ทำไมเสียงมันดังจังวะ นะครับ ในระหว่างนั้นก็หันกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็เป็นจังหวะที่ หน้าจอคอมเนี่ย มันมืด อินเทอร์เน็ตเมื่อ14ปีก่อนมันไม่ได้เหมือนเสถียรเหมือนตอนนี้ใช่ไหมฮะ เวลาที่เราจะคลิกข้อมูลไปอีกหน้าหนึ่งเนี่ย มันต้องรอฮะ พอคลิกไปปุ๊บมันจะเป็นจังหวะที่หมุนแล้วจอมันดำๆพอจอมันดำๆสายตาของกล้อง มองไปที่จอคอมพิวเตอร์ ปรากฏว่า เห็นเงาบางอย่าง นะครับ มองมาอยู่ทางด้านหลังของก้อง เห็นเป็นหน้าคน แต่ที่สำคัญกว่านั้นน่ะมันเป็นหลายหลายหน้า แต่มันเป็นหน้าเล็กๆนะครับ ที่เหมือนกับชะโงกหน้ามามองแล้วอยู่ด้านหลังหลายๆหัว นะครับพักเดียวก้องก็ตกใจนะครับและไอ้ข้อมูลอ่ะมันก็หมุนกำลังจะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งอ่ะ ก้องก็หันกลับมา พอหันกลับมาปุ๊บไม่มีใคร หรือกูตาฝาดวะ นะครับหรือกูตาฝาดวะสักพักหนึ่งฮะ ก้องรู้สึกสงสัยแล้วว่าไอ้เสียงด้านหลังเนี่ยกับการที่มัน มีอะไรบางอย่างเนี่ยมันคืออะไรวะ ก้องก็ลุกยืน นะครับ แล้วก็เดิน ไฟด้านหลังนี่ครับต้องบอกว่ามันลึกเนาะ มันก็จะมีไฟเปิดดวงหนึ่งเว้นดวงหนึ่งเปิดดวงหนึ่งแล้วห้องน้ำมันอยู่ท้ายสุดเลย นะครับมันมีอยู่2ห้อง นะห้องชายกับห้องหญิง ก้องก็เดิน กึบ กึบกึบกึบ สักพักหนึ่งอะในขณะที่เดินอยู่อะ ผ่านห้องแรก มันมีเสียงทุบมาจากห้องแรกตึ้ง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  ก้องก็หยุด นะครับ พักเดียวก้อง เปิดประตูเข้าไป ในห้องนั้น สิ่งที่ก้องเห็นก็คือ ก้องเห็นเป็นเด็กคนหนึ่ง นะครับ อายุเนี่ยน่าจะประมาณสัก2 ขวบนี่แหละ ยืนอยู่ แล้วเด็กคนนี้ยืนนิ่งๆแล้วก็มองหน้ากล้อง และสักพักหนึ่งอ่ะเด็กคนนี้มองหน้ากล้องแล้วก็ร้องไห้ พี่ช่วยหนูด้วยพี่ พี่ช่วยหนูด้วยหนูไม่อยากอยู่ตรงนี้พี่ ก้องก็เข้าไปไอ้หนูมาจากไหนอะแล้วหนูมาอยู่ในห้องนี้ได้ไงอะ หนูไม่อยากอยู่พี่หนูกลัวหนูกลัวไอ้ห้องข้างๆอะห้องข้างๆอะมันชอบแกล้งหนู ห้องข้างๆมันชอบแกล้งหนูยังไงหนู พี่เนี่ย เดินออกมาสิเดินออกมาสิเด็กคนนี้ก็เดินออกมานำหน้ากล้อง นะครับสักพักเด็กคนนี้ก็บิดประตูเข้าไปในห้องที่สองนะครับ ปรากฏว่ามันมีเด็กอีก2 คน รุ่นไล่ๆกันเลยรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับสักขวบ2 ขวบอะเล็กๆอะเหมือนแบบตัวเล็กๆนะครับ ร้องไห้ เนี่ยหนูอยู่กับเด็กพวกเนี้ยหนูกลัวมันชอบแกล้งหนูมันชอบแกล้งหนู มันชอบแกล้งหนูพี่หนูกลัวหนูกลัว เด็ก 3-4 คนที่อยู่ในห้องร้องไห้กันระงม พักเดียวฮะมีเสียงตะคอกออกมาจากห้องที่3จะร้องอะไรกันทั้งหนา เสียงดังน่ารำคาญ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นะ ก้อง เฮ้ย นี่กูอยู่กับใครวะ เดินไปห้องที่สามแล้วมีความรู้สึกว่าไอ้เสียงเนี่ยมันอยู่ที่ห้องที่สาม สักพักหนึ่งอ่ะแกตัดสินใจ พูดออกไปว่า พี่คะ ใครอยู่ในห้องอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าเนี่ยแล้วเสียงอะไรเนี่ยแล้วทำไมมีเด็กอยู่เยอะจัง มีเสียงแบบนี้ ออกมาจากห้องนั้นแล้วก็มีเสียงเหมือนคนสำลักน้ำอ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก้องก็ตัดสินใจว่าอะไรวะ เปิดพางออกไป สิ่งที่เห็นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดสีขาวเป็นชุดเดรสสีขาว ยืนอยู่แต่มันแปลกอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าลิ้นของเธอเนี่ย มันปริ้นออกมา ปลายลิ้นเนี่ยมาอยู่ตรงคางแล้วคอเนี่ยมันเอียงหัก นะครับแล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักพักหนึ่งประตูมันก็ปิดปึ้งผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งออกมา ที่ติดกับประตู ก้องหงายท้องลงไป สักพักไอ้เด็กที่มันอยู่ในห้องหนึ่งห้องสอง มันก็ค่อยๆคลานออกมาแล้วก็หัวเราะออกกระซิก <laughs> แม่ดูดิเขากลัวแม่ดูดิเขากลัวเขากลัวแม่ดูสิไอ้เด็กอีก 2-3 คนก็ ไต่ขึ้นมา ทีละคนสองคนมาจับโน่นจับนี่พี่ดูดิพี่ดูดิพี่ดูดิ เด็กพวกนี้ สิ่งที่เด็กพวกนี้ทำก็คือ ในท่าคานออกมา แต่เด็ก คอมันหมุน คุณก้องบอกว่าคอมันหมุนเหมือนลูกข่าง ทุกคนมีลูกข่างอยู่ในหัวหมุนติ้ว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  4-5 คนหมุนคอเป็นรอบ ติ้วติ้วติ้วเขายืนตกตะลึงอยู่ตรงนั้นเขานั่งอยู่ตกตะลึงอยู่ตรงนั้นเขาบอกอะไรวะอะไรวะสักพักประตูห้องสามมันเปิด ผู้หญิงคนนี้ เขาเดินออกมา ในสภาพที่คอเนี่ย มันเอียงอยู่ข้างหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดลิ้นจุกปากว่าหนูอย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งพี่เขาหนูอย่าไปแกล้งพี่เขาอย่าไปแกล้งพี่เขา เสียงดังตุ๊บ สิ่งที่พบก็คือ หัวของผู้หญิงคนนี้ มันหลุด หล่นลงมา แต่ไอ้คำพูดของเสียงนั้นน่ะมันยังอยู่ แล้วก็มีเสียงว่าอย่าไปแกล้งพี่เขาอย่าไปแกล้งพี่เขา อย่าไปแกล้งพี่เขา เอ๊ะ พี่ก้อง แกบอกว่าแก ฉี่ราด พร้อมกับการ เป็นลม เขาให้นิยามของการเป็นลมฮะเขาไม่ได้เรียกว่าหมดสติเขาไม่เคยหมดสติในชีวิตแต่ในครั้งนั้นเขารู้สึกว่าเขาเป็นลม นะครับในระหว่างที่เขาเป็นลมเขาก็ อยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมีความรู้สึกว่าสักพักหนึ่งมีใครสักคนมาเรียกเขา เขาก็ตื่นตกใจกับสิ่งนั้นภาพที่เห็นก็คือเป็นเก๋ มาเรียก นะครับเก๋ก็บอกว่าก้องก้องเป็นไงบ้างก้องเป็นไงบ้างนะครับโอ๊ตบอกอีก้องมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงมานอนตรงนี้ทำไมโน่นนี่นั่นนะครับก็พากันลากออกไปจากตรงนั้น ก้องบอกว่าเขาเจอผี บอก เข้าใจ เดี๋ยวเก็บของเก็บของนะครับสักพักนึงก็ช่วยกันเก็บของเก็บอะไรกันหมด ก้องเนี่ยมันเหมือนคนขาอ่อนอ่ะ มันเดินไม่ไหวฮะ สองคนเนี่ยพากันออกมาจาก ออฟฟิศแห่งนั้น นะครับพากันแบบเหมือนประคองกันนะแล้วขามันลากพื้นมานะครับช่วยกันประคองออกมานะครับแล้วโอ๊ตก็บอกว่าอีก้องมึงเจออะไรวะ ก้องบอกว่า ไม่รู้แต่ที่แน่ๆลาออกขอลาออกบอกเอ้ยมึงไม่ต้องออกหรอกมึงอยู่กับกูนี่แหละ เขาเจอจนชินแล้วมึงเจอเด็กใช่ไหมแล้วมึงเจอผู้หญิงใช่ไหมมึงอย่าไปกลัว มึงทำใจให้ชินแล้วกัน ฮะ ทำใจให้ชิน เอ้ยหนูไม่ชินน่ะหนูไม่ไหวแล้วหนูไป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  พากันออกไป นะครับวันนั้นก้องไม่สามารถกลับห้องตัวเองได้ สองคนเนี่ยนะครับพาก้องอัดสามมอเตอร์ไซค์ นะครับไปที่ห้องของเก๋ ซึ่งมารู้อีกทีว่าเก๋กับโอ๊ตอยู่ด้วยกัน นะครับก้องเนี่ยเหมือนคนซึมเศร้า ตัวเองไม่พูดไม่จาอะไรทั้งสิ้นนะครับจนตัวเก๋กับโอ๊ตน่ะ มาทัก ก็เลยบอกว่า ก้อง มึงเจออะไรวะโดยช่วยบอกพี่หน่อยเถอะ ก้องก็เริ่มจะมีสติขึ้นก็บอกว่า หนูอะเจอเด็กอะอยู่ในห้องหนึ่งอยู่ในห้องสองด้วยแล้วห้องสามอะมีผู้หญิงคอมันหลุดออกมา หนูกลัวมากเลยพี่หนูไม่กลับไปที่ออฟฟิศแล้วหนูลาออกบอกเงี้ย เอ้ย มันเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นเนาะ พี่เองเนี่ย นะสักพักหนึ่งอะน้องเก๋อะควักอะไรออกมาจากเสื้อ มันคือพระ ประมาณ9องค์อะนะครับมันอยู่ในเสื้อไงไม่มีใครรู้ว่าของพระนะฮะแล้วก็มันเป็นเสื้อเชิ้ตอ่ะเขาก็ปิดนะ ควักออกมาให้ดูนะครับบอกว่าเนี่ยพี่ก็มีพระเนี่ยอุ่นใจส่วนไอ้เจ้าโอ๊ตนะฮะ ผ้ายันเต็มไปหมด นะครับ แล้วตัวของก้องก็ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ออฟฟิศ นะครับ ตัวของเก๋กับโอ๊ตก็บอกว่า ออฟฟิศอันเนี้ย มันคือที่ทำแท้งเก่า สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ ทำแท้งเก่า แล้วเขารีโนเวทมาเป็นออฟฟิศ แต่ไอ้ห้องที่มันซอยซอยซอยน่ะ เขาก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ มันน่าจะเป็นสถานที่อะไรบางอย่างที่ เข้าไปทำอะไรบางอย่าง นะครับ พอก้องได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็น สถานที่ทำแท้งเก่า ก้องร้องไห้เลย แล้วก้องก็บอกว่านึกแล้วเชียวว่าทำไมถึงมีห้องซอยกันเป็นห้องๆและห้องน้ำอ่ะนะครับมันมีซิงค์ร้างอะไรอย่างที่มันเป็นปูนที่ก่อมาด้วยปูนเป็นซิงค์ยาวๆซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันทำไมมันทำอะไรแปลกๆว่าออฟฟิศนี้ นะครับ แล้วตัวของเก๋ก็อธิบายว่า ทีมพี่เนี่ยไม่เคยครบเลย เดี๋ยวมาก็ออกเดี๋ยวมาก็ออกเหลือพี่กับไอ้เจ้าโอ๊ต2คนเนี่ย มันก็ไปเป็นทีมไงเขาให้ทีม3คนเอาแล้วพี่และอีก2ทีมอ่ะที่มัน3คนน่ะโอ้ย 5-6 โมงมันก็กลับบ้านกันแล้วมันไปทำที่บ้านมัน ไม่มานั่งแบบเราหรอกแต่เราอ่ะต้องมีความมุ่งมั่นในงาน แม้มันจะดึกก็ต้องสู้ ก้องก็บอกว่าพี่คะ หนูไม่สู้กับผีแล้วค่ะถ้าสู้กับงานน่ะหนูสู้แต่สู้กับผีอ่ะหนูไม่เอาด้วยละค่ะ หนูขอลาออกแล้วกันนะ เก๋ก็บอกว่าไม่ต้องลาออกหรอกอยู่ไปก่อนสิอยู่ไปก่อนหนูไม่เอาละค่ะหนูขอลาออกครับพี่พี่อยู่กันได้ยังไงหนูงงมากเลยอ่ะ เก๋ก็บอกว่า พี่ได้เงินเดือนเยอะ พี่ออกไปทำงานที่อื่นอ่ะมันเงินเดือนน้อยกว่านี้นะ มันน้อยกว่าเยอะเลยแหละพี่ออกไปอ่ะ พี่ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายส่วนไอ้เจ้าโอ๊ตก็บอกว่าโอ้ย ค่าเครื่องสำอางก็แพงเดี๋ยวนี้ ทนเอาหน่อยเจอผีแต่ว่าได้เงิน ก้องก็บอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วครับพี่ ผมขอลาออกแล้วกันนะครับหลังจากนั้นมาก้องก็ มาลาออกกับพี่เชเอม พี่เชเอมก็พยายามโน้มน้าวต่างๆนานานะครับพูด นะครับให้ อยู่ต่อ แต่ตัวของ ก้องเองก็ไม่อยู่ต่อ แล้วก้องก็ไปทราบข้อมูลมาว่าไอ้บ้านเช่าไอ้ที่เป็นออฟฟิศน่ะเชื่อไหมเขาให้เช่าแค่ 5,000 และไอ้แหล่งตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งที่เจริญด้วยนะ ถ้าตึกแถวนั้นที่มีลักษณะบ้านเป็นบ้านเดี่ยวหลังเดียวที่มันเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆอ่ะ 20,000 ขึ้น นะครับแต่เขาให้เช่าแค่ 5,000 นะครับก้องเองบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่ง ที่เขาได้ไปอยู่ร่วมกับผี และตั้งแต่นั้นมาก้องเอง กลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีฟังเรื่องผีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะรับฟังหมดเลย แล้วก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีมาตลอดจนทุกวันนี้นี่คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ของก้องครับ